บัด เน ฉันสิเทศนาตานตามนิทานชี้แจง ทานากันก้าวแกงแสดงขอพระเสียง นะ ผู้สรีได้ทราบเรื่องว่าพระเวทนั้นมีกรรม จำต้องไล่ ยังวางเขตว่าทำสารสร้าง ลูกเสนีไก่คางไล่ปังเข้าในป่าผิดอาญาระเบียบแล้วชาวบ้านบ่ว่าเรื่อง พระนางทราบทอนี้นั้นทรงเตือนต่อพระไทย กรรมอันใดนอคำกะสังจำนั้นมาพร้อมนะพระนางล้อมมีใดเสด็จไป จนขอที่เขียนมาเสพระเวทเจ้านั้นทรงเศร้าอยู่ปางผู้สดีจึงก้าวอ้างประโลมอ้อยเอาใจเมียสิไปขอวอนต่อบิดอนให้ทอนเรื่องพระนางเมืองจ่าแล้วเสด็จไปหอดพระพีอัญชุลีกับไหวทุนเจ้าเล่าคดี ลูกเขาผีเถื่อนี้นั้นดำเถื่อที่เดียวสั่งบ่เลียวและมองกะซองคืนข้าวกิน เราแต่ดีเรา ทำแต่ดีดอกมาเรื่อยบ่เลี้ยวไล่ดอกไล่ขาโอ้ยบัดพิษมารำคังสั่งสิให้ไล่นี้ สร้างตัวเดียวนั้นทอนี้ยังสิเกิงบาบนโปรดการุณเสียอยู่ของเมืองบ้านนะนับแต่วอนวันวายหลายที่บอกปากต่อพระนางแค้นจอก่อนแสนสิเบากระเป๋าได้ พระนางไฟน้ำตาให้กาไปหาพระยาวิทสมเพชเด้อลูกแก้วพระนางเบาอ้อยประลุม ว่าคำเอ้ยเมียได้ไปกราบก้มประนมนอบหัตถาขอขมาน้ำองพระยอดคนบนฟ้า เพิ่นมอจาน้ำหน่วยถึงข้าวสวยต้องจำห่างอกของเมียสีแตกมางมาไล่ทิมนั่นปินหัน มาเสียวเจ้าอย่าได้โศกสะบันมันหอดวางเข้ากำจากสิทำประกันในยามอมีความเว้าอดสาวเด้อแก้วให้เพี้ยนแพงงักคอกันลืมปานใดเดิมเขาจะได้พบพ่อนั้นขึ้นของไว้หาม สงสารเดอ่อนลาลาลานั่นจอมสีมยาเอ้ยทั้งกันหาชาลีผู้อ่อนเยายังน้อย ถึงเข้าพ้อยไก่บ้าน2 ล้านสิบภาคยาเลยหนูไผสิมานั่งไก่สิพ่อให้นั่นสวงเงา ย้ำลานให้ยอกเย้าขึ้นมานั่งเผาตากนายเอ็นดูพวงพักเนียงามย้ำจองลานทั้งสองไก่ข้างเสียไหลปังน้ำพอดยานี่โนยันแต่ใจขาดเมียนขานิ่งหน่อยอ่อนลานเมื่อความหวังแม่นี่ยานแต่แต่จากดวงสมอนเวสสันดรคำเอ้ยแม่นี่เสียกะใจล้นโอ้ย กว่าสิกำวินพ้นกาบขึ้นมาย่านบ่เห็นหน้าแม่เมื่อคนทางปอนสิแก่สอนโลอังมนุษย์ เมื่อนั้นโพธิสัตว์เจ้าสันดอนพระยาเวทสมเพดีพระแม่เจ้าผู้ทรงเศร้าเจ้าบุญมองถึงเขากำเล่นตองก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่ต้องส่งกาคิดโศกสันเส้นเศร้ากรรมของเขาเข้านี้ประเดิมที่ที่พ่อพันไผกับพ่อทุกบ้านนั้นสร้างอักตั้งกันกูจุดทนมานั้นผู้เกิดแก่เก็บตายบ่หญิงเหลือชายส่วนสินเจอพร้อมนะ บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญกระดุยดังนี้ละแม่นานิจจังมนุษย์โลกลุ่มใต้ไผสิสิ้นดอกทางเว้น โลกกะจังนั่นบ่เว้นหากเป็นดังนกด้วยเหมือนขอกราบเรียนพระมารดาให้ใครควรวันพอ ขอพระมารดาเจ้าให้บางเบาเศร้าสุขคิดว่าโลกลุ่มนี้หากมีแทงกูสู่คุณข้าวเมื่อกำหางพ้นโลกสิอวยนั่นขึ้นปางลูกสิไปตำทางระวังกำดอกน้ำพอคอยรอวันนั้นบ่นานวันลูกสิอวยโคกบ่สวยตลอดทางทางพ้นสิคอยมี ตาแต่เพียงตอนนี้พระองค์เวทนกจัดการเตียงให้คุณครั้งเตรียมเครื่องสิทานวันพุ่งนะเบิกพระคลังก็ไม่มุงเสร็จทำทานคู่สู่อย่างเนี้ยทักมาและสร้างนกแพ้ผ่าเครื่องถือ นับว่าแสนกูตื้อแน่นอังสนามหลวงเบิดทั้งปวงเสร็จทำทานบ่อยยังเหลือไว้ประกาศไปอีกเลี้ยวงอนประชากรกะไหลลังเข้าสวงพรุ่งนี้มาทารับของมือไม่มากกะพำพร้อมนัดน้องมาเสียออกกะทำทานบริการเบิดวันซอยกันกุนเกลือบ่มีเหลือท่านเกียงชาวเมืองก็ส่องสอดน้ำตาขอเอาโอมโนกันดอกวันไหว นะ พอเสร็จแล้วก็จึงได้เวลาคำนั้นสนแสงพระก็พานางแพงพำสองกุมารน้อยเข้าสิไก่จอมซอยสองพระองค์ต้องลาสั่งขึ้นสู่วังนั้นกาบคมแปลนมเหนียวเล่าลาส่วนเช้าเจ้าฟ้าน้ำตาเนตรน้องไหลคิดน้ำองค์ผู้ว่าได้ผู้สิไก่เมืองแก้วคำที่ตัดไปแล้วสิกับกายก็ใช่ที่ข้ามาเสีย แต่นั้นสิขันเขารอกมาเขา แม่นสิอ้อยอดเบานางกะเล่านั้นขอไป โอ้เดียนอเพราะอะไรน้ำผัวนอกสัวซ้ำก็ตามแล้วจังแม่นเป็นเมียแก้วยอมใจสะพายเงี้ยขอเจียงกิ่งหน้าไทยลานลาให้อยู่รอม นางมัดสีกะบอพร้อมวาลานอ่อนเยาไว้ขอเอาไปเพียนักให้ความทางเข้าแขนแสนสิจุกะทนสู้สิบุรงมันป่ามีบุตรแนบไก่สิพ่อให้สวงเงาถึงสิวอนเก่าไล่เล่าบ่เป็นผลเดียว นาหรือตุนพระราชาอังพระองค์รอกทรงไว้ โอละเนื้อมาสิเอ้ยทะเลไปตั้งหลายเรื่องนางว่าโลกบ่เตียงสั่งสิเตียงนกตอลานผิดใจมากกับพัดยานขับไหลบ่ว่าสาวองค์พญากรันทุดพระเนตรนองมองมัวมคว้าเอาสองล้านล่าดึงมาประลมจูบจูบสองปางบ่งหน้าพญาเจ้าเกาสี ในวังหลวงมือนี้ตั้งกะโศกโศกามทั้งเสนานางในกะหำให้ห้องข้าวปลองสิไก่ห้องไล่ปังไปข้างป้าเวทนาพระเวทเจ้าผู้เคยเข้าป่าไผ่ พุทธนีได้แต่ปาเลเวทนาจิตอ่อนสอนเดียวชีวิตกะสั่งเป็นไปได้ เบิ่งกันไปเด้อแก้วอย่าไล่ลาป่าปล่อยลูกทั้งคู่น้อยน้อยให้อ้อยอมซอยกัน พูดสดีโศกันจนตลอดเสียงสางท้องฟ้าจางอรุณใส พระเวทไหลเวียงแก้วสีกษัตริย์ลาแล้วกะลงปางตั้งท่าขึ้นประทับรถมาจอนภายดอกไว้วุ่น นะในตอนนั้นคนกะแตกจนบางผู้ดอกล้อขอพระองค์ย่อทำท่านสู่ประการจุนสินเมิดสามสินท่านเกียงทางเสบียงสิเข้าป่าท่านงอดลดและมาเบิดเสียงคู่สู้เนียมนี่ละหอดวางแล้ว209คาถาปงท่านาขันจบลงต่างแต่พอเพียงนี้เอง เอวังที่ขอเศร้าไว้แล้วใบถือเอาบันชันวามนะโยมพ่อแม่ผู้ฟังเทศนาขออยู่นะทานการเอาไว้เพียงโนทอน พอดีแล้ว นะสิไว้ลองสิปองไว้ นะก่อนกะโยม โอ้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  โอ้โอ้โอ้ น้อง